ณตอนนี้ครับเห็นได้อย่างชัดเจนว่าผลงานของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกดูเหมือนจะค่อนข้างสดใสและน่าจะเป็นไปในแนวทางที่ดีครับเพราะตลอด 3 เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถคว้าได้ 9 แต้มเต็ม ซึ่งโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดครับที่บุกไปเยือนวันด้าเมโทรโปลิตาโนของแอตเลติโกมาดริดและคว้า 3 แต้มสำคัญมาได้ ถึงตอนนี้ทางหงแดงนั้นคือทีมที่ดีที่สุดใน Group of Death ที่มีโอกาสจะผ่านเข้ารอบต่อไปมากที่สุด แล้วแน่นอนครับว่าเมื่อเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์นั้นจบลง ฟุตบอลรายการลีกก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้ง และทางช่อง Liverpool Today ของพวกเราก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนครับมาวิเคราะห์เจาะลึก รวมถึงคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนาม และทายผลการแข่งขันกันครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นการแข่งขันนัดที่ 9 ของฤดูกาล โดยที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับจะมีคิวบุกไปเยือนโอลด์ทราฟฟอร์ดของทาง Manchester United ในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม เวลา 22:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยครับ ปัจจุบันทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 8 เกม ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 14 คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราผู้มาเยือนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 2 ของตารางคะแนน โดยมี 18 แต้ม แข่งไปแล้ว 8 เกม ชนะ 5 เสมอ 3 และก็เป็นเพียงสโมสรเดียวครับที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ ซึ่งไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราจะไปดูกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันของทั้งสองทีม ว่าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา Manchester United และก็ลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาพบกันไปกี่เกม ซึ่งถ้าหากมองเจาะลึกในข้อมูลช่วงปี 2011 ที่ผ่านมาครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่าผลงานที่พวกเขาพบกันนั้นดูจะพลิกไปพลิกมา โดยเกมแรกทางลิเวอร์พูลครับได้เล่นแอนฟิลด์ก่อน พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-0 ก่อนที่พวกเขานั้นจะจับฉลากมาพบกันในรายการ FA คัพอีกครั้ง และในครั้งนี้ก็ได้เล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดของแมนยูและเป็นทางแมนยูครับที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-2 รวมถึงเกมลีกนั้นล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดบ้านอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ครับทางยูไนเต็ดเจ้าบ้าน พวกเขานั้นแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป2-4 นั่นจึงหมายความว่าผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดนั้นชนะ 1 ลิเวอร์พูลชนะ 1 และอีก1เกมก็จบลงด้วยผลเสมอเอาละครับ ต่อมาเราจะไปดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อน ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาเพิ่งจะพลิกนรกกลับมาชนะอตาลันตาได้3-2 นั่นจึงทำให้ขวัญกำลังใจของทางผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะกลับมาพอสมควร ส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆ เฟร็ดเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมที่พบกับอตาลันตา นั่นจึงทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับลิเวอร์พูลเฟร็ดอาจจะถูก drop เป็นตัวสำรอง ซึ่งอาจจะถูกทดแทนโดยนักเตะจอมเก๋าอย่างเนมันยามาติช เช่นเดียวกับในรายของมาคัส รัชฟอร์ดที่เขานั้นถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง พอได้รับการประเมินหลังจากที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บยาวกลับมา ส่วนผู้เล่นที่ไม่น่าจะมีรายชื่อในเกมนี้สำหรับยูไนเต็ดแน่ๆก็คือในรายของลาเฟลวาราน ส่วนตำแหน่งที่เหลือไม่น่าจะมีปัญหา และพร้อมจะให้ทางด้านของโอเลกุนนาโซชาจัดทีมลงสนามทั้งหมดครับ โดยเป็นที่คาดกันว่าทางด้านของโซชาน่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งระบบเดิม นั่นก็คือ 4-2-3-1 นำโดยนายทวารชาวสเปนอย่างดาบิดเดเกอาแนวรับ4คนของพวกเขาไล่จากขวาไปซ้ายครับทางขวาเป็นอารอนวาบิซาก้าคู่เซนเตอร์เมื่อยังไม่มีทางด้านของลาเฟลวารานก็ต้องเลือกใช้ทางด้านของวิกตอร์ลินเดเลิฟให้ยืนจับคู่กับทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายส่วนแบ็กซ้ายครับก็ยังคงเป็นลุคชอขยับขึ้นมาคู่มิดฟิลด์ตัวรับ2คนครับน่าจะเป็นทางด้านของสกอตแม็กโทมิเนจะได้ออกสตาร์ทร่วมกับเนมันยามาติชส่วนแผงมิดฟิลด์สร้างสรรค์เกมรุก3คนครับประกอบไปด้วยทางด้านของเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็พอลป็อกบาแล้วหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขาเช่นเคยครับคริสเตียโนโรนัลโด เอาเลยครับและพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างอย่างที่ได้กล่าวไปในต้นคลิปชัยชนะเหนือแอตเลติโกมาดริดในบ้านของพวกเขาทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นดูจะมีความมั่นใจและแทบจะมีโอกาสในการเข้ารอบรายการดังกล่าวเนี่ยสูงมากๆและก็น่าจะทำให้เกมที่จะพบกับแมนยูในวันอาทิตย์นี้ครับพวกเขามีความพร้อมพอสมควรส่วนในด้านความพร้อมด้านอื่นๆทางด้านของเตียโกอาคันทาร่าน่าจะยังกลับมาไม่ทันในเกมนี้แต่2คนที่จะการันตีไม่มีรายชื่อในเกมนี้แน่ๆก็คือทางด้านดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตและก็เคอร์ติสโจนแต่สิ่งสำคัญที่ทำให้ทางหงแดงฟอร์มดีนะตอนนี้ครับก็คือเกมรุกเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะ3ประสานในแดนหน้าทั้งโรเบโต ฟริมิโน ซาดิโอ มาเน่และซาร่าที่สามารถกลับมายิงประตูได้พร้อมๆกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนเหล่าบรรดาผู้เล่นที่เหลือก็ดูจะพร้อมให้ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปส่งลงสนามทั้งหมดเช่นกันและเช่นเคยว่าทางหงแดงก็น่าจะมาในระบบเดิมนั่นก็คือ 4-3-3 ซึ่งจะนำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ4คนของพวกเขาไล่จากขวาไปซ้ายครับทางแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ในเกมนี้น่าจะเลือกใช้เซนเตอร์คู่เดิมครับนั่นก็คือโจเอลมาติฟจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดและแบ็คซ้ายก็ยังคงเป็นแอนดี้โรเบร์ตสันสามมิดฟิลด์กองกลาง3คนครับประกอบไปด้วยทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมจะได้ยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของฟาบินโยและก็เจมส์มิลเนอร์ส่วนแดนหน้าทั้ง3คนครับก็น่าจะยังใช้ชุดเดิมนั่นก็คือในรายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟริมิโนและก็ทางด้านของซาดิโอมาเน่ครับ เอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงณตอนนี้ครับหากพูดกันตามเนื้อผ้าผลงานของลิเวอร์พูลนั้นดูจะดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการเล่นและการเข้าใจในเกมอย่างไรก็ตามชัยชนะเหนืออตาลันตาในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาจจะทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับมามีขวัญกำลังใจ อีกทั้งการพบกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเชื่อได้ว่าทางด้านของยูไนเต็ดอาจจะมีแรงฮึดและคงจะไม่ยอมให้หงแดงมาคว้า3แต้มในบ้านง่ายๆอย่างแน่นอนแต่หากให้เลือกผลการแข่งขันครับผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้0-2 แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผลการแข่งขันในเกมนี้นั้นจะจบลงยังไงสามารถร่วมสนุกทายผลไว้ใต้คลิปกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ